Coming on. It's coming on, it's coming on.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง BiZAKE Channel ตอนนี้นะบิดอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะคะ อยู่ที่ ผาแดงค่ะ เดี๋ยวบิดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชมจุดชมวิวผาแดงนะคะ คือซึ่งตรงนี้นะคะคือก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเท้าขึ้นไปนะ ประมาณ 400 เมตรค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะ เราต้องไปจ่ายค่าเข้าก่อนนะคะ คนไทยนะ คนละ 40 บาทค่ะ เราก็มาเที่ยววันนี้นะคะแบบ New Normal นะคะ เราก็ใส่แมสนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ ชุดที่พร้อมก็ขอให้เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่าจะมีโขดหินนะคะ ในระหว่างทางเนาะ วันนี้นะคะบิจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไป2ที่ก็คือที่แรกนี่ก็คือว่าจุดชมวิวผาแดง แล้วก็ที่ที่2ก็จะเป็นถ้ำไทรนะ เรารับชมกันนะคะ นี่นะคะ สมาชิกของเรานะคะ วันนี้พร้อมไหมเอ่ยพร้อมมากเลยค่ะ ก็จะมีกระเป๋าน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำด้วย เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว จริงๆแล้วน่ะคือถ้าใครที่ชอบแสงตอนเช้านะคะบินก็จะแนะนำให้มาเป็นช่วงเช้าดีกว่าเพราะว่ามาดูแสงแรก แต่ว่าคือวันนี้น่ะที่เรามานี่คือประมาณกี่โมงแล้วพี่กิตตี้10 โมงเรามาสายหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
จุดชมวิวแห่งนี้จะอยู่บนความสูงประมาณ 157 เมตร จากบริเวณด้านทางขึ้น และมีระยะทางประมาณ 320 เมตรเองค่ะ ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 30 นาทีก็ถึงแล้ว
ทางขึ้นนะคะก็คือจะไม่มีเจ้าหน้าที่นำพาขึ้น เพราะว่ามันก็จะมีลูกศรชี้บอกทางอะค่ะ ไม่หลงหรอก เหรออู้ยุงเยอะอะ โอ้ยุงเยอะเลย พี่แบนถึง100 เมตรยัง พี่กิตตี้ไปก่อน เออน้องลืมใส่นาฬิกามาเนี่ยค่ะก็จะมีป้ายลูกศรคอยบอกทาง ไม่หลงทางหรอก เราสามารถขึ้นด้วยตัวเองได้ ระยะทาง 400 เมตร ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณสัก 100 เมตรแล้วอะนะอุ๊ย <laughs> สมมุติค่ะ ใส่แมสไม่ได้เลยเพราะว่ามัน หายใจไม่ออก
สาวๆแล้วเนี่ยสาวๆหายใจไม่ทันแล้วป้าแล้วลูก
<laughs> ข้างบนสวยไหมคะ
เช้าเดินแต่ข้างล่างเยอะข้างบนเลยลงอีก
ข้างบนสวยไหมคะพี่ ข้างบนสวยไหม
สวยมาก
สวยมากเลยใช่ไหม
คุ้มอ่ะลูก
อืม
ไม่ถึง100 เมตรไหม แต่มันสูงไง
ตอนนี้ พักเครื่อง
เมื่อกี้สภาพ
พักเครื่องก่อน
นี่กี่ร้อยเมตรละเหนื่อย นิด
น่าจะ100 เมตร
บ้า400เยอะใช่ไหม
น่ะดูโค้ชเขาอยู่ข้างบนเห็นไหมน่ะเป็นนักปั่นนะ เราจะแสดงออกว่าเราเหนื่อยไม่ได้
เราต้องอดทนใช่ไหม
ต้องอดทน เขาบอกว่าให้นับลูกศรนะ ลูกศรจะมีทั้งหมด 25 ลูกศร ตอนนี้เรามาถึงลูกศรที่ 4 แล้วค่ะ <laughs> เหลืออีก 21 ลูกศร พี่กิตตี้ถ่ายรูปนิ่งเปล่า เหมือนจะใกล้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปรออยู่ข้างบนนะทุกคน นี่นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ ไฮไลท์จุดที่สวยที่สุดนะคะของ เขาแดง เตรนเตรน นี่เลยค่ะถึงแล้วจุดชมวิวเขาแดง <laughs> ฮัลโหล นี่คือวิวจุดชมวิวเขาแดงนะคะ อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วิวก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หันลงไปนะคะ ก็จะเห็นวิว 360 องศาค่ะ แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ แล้วก็มองเห็นบรรยากาศทั้งหมดเลยอะค่ะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นไฮไลท์ของที่เที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครที่เป็นนักชมวิวหรือว่าชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ มากันได้นะคะ แล้วถ้าใครที่ชอบเป็นบรรยากาศแบบว่าเห็นอยากได้แบบว่าแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าเป็นแสงแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้มาตอนเช้านะคะ ตอนเช้าจะสวยมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่านี่คือวิทย์มามันสายแล้ว ก็เลยได้วิวประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ภาพแล้วก็บรรยากาศนะคะ จุดชมวิวเขาแดงนะคะ ก็ภาพแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็จะร้อนนิดนึงเนาะ อย่างที่บิแจ้งไปว่า ถ้าใครที่อยากจะมาชมบรรยากาศแสงแรกนะคะ ต้องมาแต่เช้าเลยที่นี่นะคะ เปิดให้บริการ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงนะคะ คนค่าเข้าคนละ 40 บาท เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะคะบิจะไปที่วัดไม่ใช่สิ จะไปที่ถ้ำไทรนะคะท่านผู้ชมตามมาดูกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหน
Coming on.
It's coming on, it's coming
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบิ๊กได้มาถึงถ้ำไทรแล้วนะคะ อยู่ในช่วงเช็คอินกินเที่ยวเลี้ยวเข้าถ้ำนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะ ไปชมกันค่ะว่าถ้ำจะสวยแค่ไหน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำนะคะ คือระยะทางอ่ะก็จะไม่ไกลมากนะคะ แค่ 280 เมตรเอง ไป ร้อนนะไม่หิวข้าว เนื้อหอมนะ ไฮไลท์ของถ้ำที่นี่นะคะ ก็คือก็สามารถกินข้าวตรงร้านอาหารข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็จะมีวิวทะเลนะ อย่างที่บอกว่าเช็คอินกินเที่ยวเลี้ยวเข้าถ้ำ เข้าคอนเซปต์นี้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะที่เน้นแบบว่าอยากจะมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ มาเที่ยวตรงนี้ได้นะคะ ทางก็คล้ายๆกับผาแดงเนี่ยแต่ว่าคือผาแดงก็จะหินโขดหินจะเยอะกว่า แล้วก็จะหินจะแหลมกว่า แต่อันนี้คือน่าจะง่ายกว่า นี่ไฮไลท์ของทาง <laughs> ไฮไลท์ของระหว่างทางนะคะ ก็สามารถแวะถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ได้นะ <laughs> ดงตะบองเพชร นี่สวยอยู่นะ มาท่องเที่ยววันนี้ ไม่เห็นมีเยอะเลยเนาะ น่าจะมีแค่กลุ่มเราไหม
มีก่อนหน้าสองสามคน
สองสามคน เจ๊ ลูกฝรั่งแต่หน้าไม่เหมือนฝรั่งเลย คิดเหมือนกันปะ ระยะเผาขน
อันหนึ่งค่ะ
ท่านผู้ชมคะมีสมาชิกงอแงหนึ่งอัตรา บอกว่าไม่ไปแล้ว <laughs> ขึ้นมายังไม่ถึง 50 เมตรเลยอะ เซอ ค่อนข้างชันอยู่นะเนาะ ระยะทางขึ้นมามันก็ค่อนข้างชันอยู่นะ 280 เมตรเนาะใช่ไหม 280 เมตร เหมาะกับสายเทรลนะคะ บอกเลยว่าการใส่รองเท้าคือต้องเป็นรองเท้าที่
อย่างน้อยต้องรองเท้าวิ่งอะ
ยึด ใช่ ที่ยึด
ลักษณะอย่างนี้ได้นะคะ
แต่นี่น่าจะแบบว่าลำบากหน่อยเพราะมันเป็นแค่ลำรอง ยุงเยอะนะพกยากันยุงมาด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ
ดีนะเอาน้ำมา
<laughs> ใครป้ายยามาเนี่ย
เหงื่อโซกเลยอ่ะ
ใครป้ายยามา
ไปไหนแล้วนะ ลงจะกินข้าวกับบ้านเลย
<laughs> นี่คือเป็นการซ้อมขาเบาๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นภูกระดึง สิ้นปีนี้นะ แต่ว่าเขาแดงมันจะโขดหินเยอะมันจะเป็นแหลมๆนะ แต่อันนี้คือมันไม่มีโขดหินเยอะไง เป็นเหมือนทางแบบต่างระดับอะ <laughs> ดูคนปีนนะ ดูคนปีน
อันนั้นตัวอะไรเนี่ย
ดูคนปีนดิ อันนี้เราอยู่ข้างบนนะเนี่ย อีกนิดเดียวถึงแล้วเนี่ย ถึงหน้าถ้ำแล้ว ตอนนี้นะคะพี่ได้มาถึงหน้าถ้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวบิ๊นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในถ้ำกันนะ ว่าจะสวยแค่ไหน เขาบอกว่าไฮไลท์ของถ้ำที่นี่นะคะ ก็จะเป็นหินงอกแล้วก็หินย้อยนะคะ ที่จะออกมานะ
ที่ไอ้นี่เลยนะ
ว้าวอยู่นะคล้ายๆกับคล้ายๆกับ
ที่อุทัยอะ
หรอ แต่ว่าบิ๊คิดว่ามันบรรยากาศ feel คล้ายๆกับถ้ำพญานครนะ คล้ายๆกัน นี่เดี๋ยวถอดแว่นก่อนถ้ามันมืด เพื่อนๆคะถ้าใครมาก็อย่าลืมพกไฟฉายมาด้วยนะ ถ้าเอา
แต่บิ๊กไม่ได้เอามานะ
แต่ว่าบิ๊ไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าบิ๊ <laughs> ใช้ไฟฉายของมือถือค่ะทุกคน นี่ ใครนะที่ชอบเส้นทางศึกษาธรรมชาติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของถ้ำนะคะ ก็มาเที่ยว ถ้ำตรงนี้ได้นะ เนี่ยค่ะมองออกไปก็จะเห็นเหมือนเป็นรูปล่องถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีปล่องแสงนะคะ ที่จะลงมากระทบกับหินตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้ภาพออกมาสวยงามมากเลย เดี๋ยวบิ๊นะคะจะไปเก็บภาพนะคะ ให้เพื่อนๆชมกัน
ตัวเอง
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปดูข้างล่างกันนะคะว่า <laughs> นี่ค่ะไฮไลท์ ไม่ใช่อุปกรณ์ของเรานะคะ คืออย่างที่บอกว่าต้องเตรียมไฟสาย <laughs> เราต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยนะคะ เพื่อนๆไปดูกัน เพราะว่าข้างล่าง ถ้ำค่อนข้างที่จะมืดหน่อย
บีแต่ต้องเดินหน้าแล้วพี่ก็เดินตามบีไง
มันสว่างไหมเนี่ย เอาเหรอ
ต้องก้ม
อ๋อโอเค อุ๊ย หัวเกือบโดนก็คิดว่าตัวเองจะไม่ความสูงจะรอดแล้วนั้นเนี่ย
เห็นไหมพี่ตี้สวยมากเลย
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ
สวยไหม
ห้ามลง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
ก้มต่ำ
หนูบอกแล้วว่าสวยสวยไม่เชื่อหนูอีกแล้ว
อุ้ยแต่ว่า GoPro เราจะรอดไหมเนี่ย GoPro เรามันไม่ค่อยสู้ความมืดนะ
ไม่ไงเอาไฟฉายพี่แมนไง
ไม่รอด
เออเราเอาอันนี้ถ่ายไหม
ไฟฉายพี่แมนโคตรสว่าง
นะ
เอากล้องนี้ไหม
เนี่ยเอา GoPro ไปก่อนก็ได้
เหรอ GoPro ไม่รอดเหรอวะท่านผู้ชมคะจะมืดหน่อยนะเพราะว่าเราใช้ GoPro นะคะเพราะว่า GoPro เขาจะไม่ค่อยสู้ความมืดเท่าไหร่
ไม่ใช่สายพี่ฟ้าหนูลื่น
แต่ว่า ก็จะพยายามให้ได้ภาพที่สวยที่สุดนะ นี่ได้เปล่า
เออใส่ให้เขา
เนี่ย ทำไมของพี่คิตตี้ไม่ค่อยสว่างเลยไม่ได้ชาร์จแบตมาหรอ
ไม่ใช่แต่วิทย์อะ
บิดไม่ก้มเหรอบิดต้องก้ม
ติดหมวกนี่เปล่า
เออมันติดหมวก
เอาหมวกออกอีก
ต้องเอาหมวกออกมันบังหมวก
ใช่ไหม ตรงไหนคือหินงอกหินย้อย
เนี่ย เราไปตรงไฮไลท์ก่อนก็ได้
พี่แมน
ไม่เป็นไปไหน
ตรงไหนคือไฮไลท์
ตรงนี้
ที่ว่ามันงอกออกมาย้อยออกมา
เขาให้เดินไปทางนี้ ไฮไลท์เนี่ยเดินทางนี้เหมือนจะวนไป
อ่ะปะ ปะ
นะ
ทางนี้ไม่
อ๋อเหรอ
สายนำทางไป
เดินมั่ว
ระวังทางต่างระดับนะคะ ต้องก้มต่ำไว้ อุ้ยมืดนะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยอะ มองไม่เห็นนะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะของหินงอกนะคะ
ถ่ายรูปดิหนูถ่ายไปให้เอาถ่ายเก็บไว้เอาไหม
หินงอกหินงอก นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องจับนิดนึง
ตันแล้ว
นี่นะคะ หินงอกก็จะเป็นแสงระยิบระยับคล้ายๆ กับกากเพชรนะคะ ที่มาโรย แต่ที่ไหนได้ก็คือว่ามันเป็นกากเพชรของธรรมชาติที่เกิดมาจากหินที่งอกออกมา สวยสะดุดตามากเลยค่ะท่านผู้ชม
โค้งก็สวยนะ
นะ สวย ระยิบระยับ
แบงค์อะไรกับแบงค์
แต่ว่ามืดมาก แล้วหินย้อยล่ะ เราดูหิน อ๋อ นี่คือหินย้อย เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหินย้อยนะ เราเมื่อสักครู่นี้เราดูหินงอกแล้วนะคะ แล้วก็มาดูหินย้อยกัน นี่นะคะ หินย้อย ก็คือจะงอก จะย้อยออกมาจากเพดาน
คนไม่มีคู่ต้องมาจับ
อันนี้ของพี่ตี้ไงพี่ตี้
พี่ที่จับไป
รีบมาเร็ว
อันนี้โม
อันนี้คือคนไม่มีคู่ต้องมาจับ
อันนี้คือจะเป็นความเชื่อเนาะ ว่าถ้าใครที่แบบว่าโสด <laughs> ถ้าจับปุ๊บกลับไปก็ได้ผัวเลย
คิดเอง
พี่ตี้รีบจับเลยลูกจับเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูหินย้อยกันต่อ เอ้ยนี่ไง น่าจะสวยดีนะ
ถ่ายดิถ่ายดิ
เนี่ย หินย้อย
อืม
เขาให้เราเข้าไปไหม เข้าได้เนาะ พี่คิตตี้เรายังไม่ได้ภาพนิ่งเลย แต่ว่าข้างในนี่มันมีไฟนะ ทุกคน สงสัยเขาจะเอาทำไฟจุดตรงนี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป
สวยน่าไปยืน
นี่สวยนะ เนี่ยค่ะ
ข้างในมีไฟ
อันนี้คือหินย้อยนะ
ไฟเข้าป่ะวะ ห้ามลง
ขอน่าจะให้เข้าได้แค่นี้แหละ
เออ เฮ้ยมันเป็นปากถ้ำนี่ว่าไม่ใช่ไฟเว้ย
ปากถ้ำเหรอ
มันเป็นแสงไฟลงมาพอดีอ่ะ
ฮัลโหลสำหรับทริปนะคะที่ว่าบิ๊กพาเที่ยววันนี้นะคะ จุดเช็คอิน2ที่นะคะ ก็จะเป็นเขาแดงแล้วก็ถ้ำไทรนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้ำไทรนะถ้าใครจะมานะคะ ก็แนะนำว่าใส่รองเท้าผ้าใบเช่นเคยนะก็พกน้ำมาด้วยนะคะ แล้วก็ไฟฉายด้วยนะ บรรยากาศของถ้ำก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ถ้า คลิปหน้านะคะ อยากให้บิ๊กไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะที่อยู่ในตัวเมืองของประจวบแล้วก็เพชรบุรีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบิ๊กขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านะคะบิ๊กจะไปเที่ยวที่ไหนก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย